สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามาหยัง
มาฉลองยอดซับพี่ปุ้ยครับผม
พี่ปุ้ย JB เป็นบ่
ปุ้ย JB ครับผม
ครับผมมื้อนี้ที่ทางเฮาที่มัน เถียงฮ่าง Channel <laughs> มาหยังมาฉลอง
มาฉลองยอดซับ
ยอด 1,000 sub ให้พี่ปุ้ย JB
เอ้
เย
ย สุดยอด
้
น้ำพี่
พี่แดงนี่ เอียงเพราะอะไร
อ๋อ
ถัดมาถัดมา
โอ้โถ
พี่แดงนี่อาจารย์ท่าข้างนี้ พอกินเสร็จแล้วผมจะถามเอง ว่า มาไม่ทันหลังมาไม่ทัน โอเค5 4 3 2 action โอ้ย
โอ้
เต่าเนี่ย
ไม่ใช่ ตะภาพ
โอ้จัดมา
แม่นอยู่บ่
ตะภาพ
ห่วย
เหมือนปลากระเบน
เอาขึ้นไม่คีบ
มันปลาเข็งเนี่ย
ป้าหมอ
เอามาเอ้าโอ้โหยูทูบเบอร์มาเต็มเลยสวัสดีครับ
เอ้าโอ้ย
สวัสดีครับผม
ผมจากบอยเจบีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผมปุ้ยเจบีครับ
สวัสดีครับผมแดงเชียงห่างครับ เอาแม่ต่อ
ผมตำวังดูครับผมเจียงชาแนล
แม่
ไม่บอกก็รู้
จันซ่าเจบีครับผม
กันซ่า
อันนี้ยังนี่
อ่ะ วันนี้นะครับมาฉลองครบรอบ หนึ่ง
พันซับ
ไม่ใช่ครบรอบพัน sub พันผู้ติดตามช่องปุ้ยเจบีนะครับหลังจากฝ่าฟันอุปสรรคมากว่า
ไม่ สลอง
นานมาก
นานครับ
4-5 เดือนนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งนะครับต่อไปก็จะเป็นการล่าชั่วโมงนะครับคลิปก็พยายาม ถ่ายทอดวิชาให้ทุกคนแล้วนะครับตอนนี้เดินด้วยตัวเองได้วันนี้เราก็เลยจับปลาหมอมาย่างกินนะครับ
ไอ้ยะ
ไม่ใช่ปลาซิว
อ้าวเหรอ อ๋อปลาซิว ปลาเข็ง
ไม่ใช่ปลาบึก
ไม่ใช่ปลาบึก ถูกแล้ว
ถูก อะไรเนี่ยโอ้ยจังแม่นหยังดอก
อ่ะ
ปลาบึกพี่น้อง
ไหนๆแล้วไม่ให้เสียเวลาสำหรับคลิปนี้จบลาจากลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ย
เฮ้ย
ห่วย บ่ทัน
กิน
เมนูกิน
กินอยู่
โอ้ยเอาพี่แดงเอาพี่แดงเอา
ครับผม
มาครับพี่น้องปุ้ยเจบี้สลอง
โอ้
1,000 ผู้ติดตาม
อาจารย์ซ่า
นี่
เอาลวกจิ้ม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ่ะ เอาช้อนไปเจ้าภาพ
น่าจะแบบไม่ให้มันน่ะ มาด้วยพี่น้องปลาบึกตัวนี้30 โลครับ
บ่ลองบ่
34 โล 34 โลเจริญพรเจริญพร
ขอบคุณนะพี่ ผม
มาโอ้ยจันไปแล้วโอ้ผู้ใหญ่โอ้
เอามาโอ้ยสลอง
ย เอาเถอะมึงนั่นหน่อยเอาเถอะไปอีกไปอีกผู้ใหญ่มา
มา
เพิ่มมา
ตามเข้ามา เข้ามาผู้ใหญ่ อ๋อผู้ใหญ่จะไปกินเป็ดเหรอ มา
ผู้ใหญ่บ้านมาผู้ใหญ่บ้านมา
เข้ามาแล้ว นั่งปุ๊บลงก็ไปเลย
มาทางไหนมาทางไหนมีมา
<laughs> มาเอามากินด้วยกัน
มาดิมาดิมาดิ ผู้ใหญ่บ้านมาพอดี
จะซ่าเนี่ยก็มาอีกบ่ถือกล้องไง
ครับ
พอสมไม่แน่นะผู้ใด
เอามีเอามี
ขออนุญาต
อยู่ใกล้ๆอันจัน
ครับ
อืม
ป้าอย่างนี้จะตัวใหญ่
เดี๋ยว
พี่กว่าไปโอ้ โอ้ย
แซ่บบ่
ตกใจเบิด
โอ้
เผ็ด
เผ็ด
อืม
ว้าว
เฮ้ย
แซ่บ
นี่ โอ้ยนี่ครับมากินหัวเอาพี่แดงเชิญ
โอ้พี่
แต่คุณตั้ม
แดง
มาตาแดงมา
คุณดูกินไม่
ให้
กินแล้วเนี่ยกินดูดินี่
ได้นะครับแต่กิน
หลักผู้ใหญ่ก่อนอ่ะ
แล้วนะกินแล้วขาลอย
กินกินพี่กินเลยกินเลย กินแล้วขา
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เนี่ยน้ำมันพี่
ทำไมไม่ต้มยำอ่ะ
นี่
มัน
ฮะ
ลงหม้อบ่ได้
อ๋อ ตายครับจะหม้อไม่น่าคนนี้
ใหญ่เกินครับใหญ่
หม้อมันน้อยหม้อมันน้อยปลามัน
ใหญ่
เขาไม่
ใหญ่
แซ่บ
นั่งบังผมรถ
ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย
นี่เลยเนี่ย
ปลาอย่างเงี้ย
เนื้อมันพัดซาพี่น้อง
นึกว่าปลาแซลมอน
เฮ้ย
บ่ปีกับเพชรครับ
ว้าย
พี่กระบุญมากินอะไร
นั่น
อร่อยอร่อยอร่อย
นัว
มื้อนี้มานั่งเบิ่งอ้ายกิน
โอ้สุดยอดเลย
เนื้อแน่นดีอ่ะ
ไม่ได้กินไม่ได้
ตัวใหญ่โพดบ่กล้ากินนำเพิ่น
30 โลแล้วครับ
โอเมก้า8
ของแท้เลย
คำโอโอ
ดูดิตัวมันใหญ่
หามสามนะครับเมื่อคืน
พี่แดง
อ่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกช่องนะครับใครที่ทำยูทูบเบอร์อยู่นะครับอย่าไปยึดติดนะครับถ้าคุณทำให้คนด่าได้ทำให้คนชมได้นั่นแหละคือคุณทำสำเร็จแล้ว ไม่ใช่ว่าคนทำแล้วไม่มีใครรู้สึกอะไรเลยแสดงว่าคุณเลิกทำไปเถอะ
อืม
อย่างปุ้ยโอเคนะครับขนาดทำไม่
แล้วก็บ่ต้องท้อ
เดือดร้อนใครคนยังมาด่าเลยนั่นแหละคือสำเร็จแล้ว
แม่น
ไม่หูขาดไปข้างนึงแล้วเนี่ย
บัง
นะ
เอาก่อนคำเดียว
โอ้
ขออย่างเดียวทำแล้วอย่าให้เมียด่าพอ
พุงบินตำไหม
นะครับถ้าทำแล้วเมียด่าเลิกทำไปเลยครับผม
เดี๋ยวลองพัชชากันด้วยพี่น้อง โอ้ฝีมือแม่ม่านผ้าหิวนี่
โอ้
ว้าว แซ่บ
อยู่เป็นอยู่เป็น อยู่เป็น
คำโอโอคำโอโอ
อันไหนเขาสวยอ่อนๆพี่น้องครับ โอ้จะได้ฝากขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนผู้นำมา
อืม
ผู้ติดตามครับ
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว ขอไฟเลี้ยวก่อนครับผม
<laughs> ตามัน
โอ้โหตา ทำไมตามันเล็กอย่างคือปลาตัวเบลอเบล่า
ตาดีไหน
ตามันนิดเดียว
แต่ว่ามันตาดีแฮง
ยังบ่ได้ฝันเนี่ยเนาะ บ่ได้ฝันเนี่ยเนาะ
บ่ได้ฝัน
พี่จ้าพี่จ้า พี่จ้าเต็มเต็ม
ครับผม โอ้ขอบคุณครับ
นะ ตอนนี้มีคนลุ้นแน่ๆเลย
เต็มเต็ม
อ๋อ
เอาแล้วมึงจบคลิปฝันอีกแล้วเนี่ยเชื่อไหม
คลิปฝันอีกแล้ว
ติดตามดูดีๆไม่มีทางฝันแล้วกันครับมันเก่าไปแล้ว
พยายามมึงคันผู้ใดเมืองช่องของจ้าบ้อยนี่พยายามมึงให้จบเลยครับ <laughs> ผมไปเอางานเป้าเหล็กเขาเอิ้นผมเสียบนโรงงานเลย ไอ้คลิปแจกโฉนดไหมครับ <laughs> เพราะว่าเขามึงบ่จบ
เสียคุย
ก็ให้อยู่ อยู่นี่โอ้นี่นะไข่มันเนี่ย
ไข่
โอ้ยป้ามีไข่ตัวใหญ่ปะนี่ยังไข่อยู่นะ
เอากินยั่วๆดิพี่
กินยั่ว
กินยั่วๆอ๋อ
เอาแบบยั่วๆหรือเปล่า
ว้าวว้าว
โอ้เผ็ด
มันยั่วเกินไป
อ้าวเหรอ
อันนี้มันยั่วแบบโอ้
เพื่อน
โอ้โหพี่น้องเลยื
อ ม
โอ้ยกินได้นะมึงเนาะครับ
บอยหูแล้ว
อืม สุดยอดครับ เขาเรียกไข่แก้มมัน
ปลาเทโพ
ก็มันอยู่แก้มมันอ่ะ
โน้มันอยู่เนาะ
ปลาบึก
มันอยู่ข้าง
เฮ้ยไม่ใช่มัน
มัน
แก้ม
อยู่ข้างพุง
สุดยอดเลย
ปลาสวาย
ข้างพุง
โอ้ไข่ข้างกุ้ง
ไข่ข้างพุง
นี่ปลาบึกใช่ไหม
ปลาบึกครับปลาบึกปลาบึกของแท้ครับไม่ใช่ถวายครับปลาบึกครับผม
ปลาบึกครับปลาบึกของแท้ครับ
ปลาบึกปลาบึก
กินเลยพี่
ปลาบึกจะบ่มีแขวครับสังเกตได้ง่ายๆครับปลาสวายสิมีแขว
ปลาบึกบ่แม่นปลาโดบ่แม่นกินได้อยู่บ่
นี่พี่น้ำมันของแท้น้ำมันปลาของแท้ มีประโยชน์ต่อร่างกายครับ
มันใช่
ดีกว่าน้ำมันพืช
มันไม่เลี่ยนแล้วมันหนา
ครับ
คุณภาพ
ไม่ใช่มันในมันเปลวเหมือนหมู
อืม
กินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายนะพี่
กินแล้วมีพลัง
ทั้งตอนเลยพี่
กินแล้วเดี๋ยวหางมันออกกระบงนะ
มันบ่เลี่ยนเนาะครับมัน
บอกครับ
ไม่ใช่มันแบบนั้นไม่ใช่มันเหมือนมันถ้าปลาสวายอีกแบบหนึ่งมันจะมันอีกแบบหนึ่งเนี่ยผมชอบกินมัน
ไม่ใช่มันเปลว
แซ่บลูกเอาน้ำให้พ่อแก้วหนึ่งนะ
เดี๋ยวมือซื้อมันมาฝากด้วยพี่เด้อ
คำโอครับคำโอ 3 2
โอ้ย
บู๊ยผู้ใหญ่บ้านสายจวด
อ๋อ รับตานี่คือเห็นเลยเป็นบอกกันรสชาติแบบ
โอเครู้เรื่อง
มันหนึบ
ไม่ได้ฟังหรอกนี่
หนึบอร่อย
ความนัวอยู่ไปด้านบนพี่น้อง
อืม
ความเข้มความหวานอยู่ข้างซ้าย
อ่า
ข้าวสวยร้อนๆ ไข่ดาว
ความนุ่มนวลของเนื้อปลาอยู่ข้างขวา
อืมยังไม่ได้หยำอยู่
ร่วมแล้ว นี่ลงตัว
ละลาย
คนที่เฮ็ดคลิปกินมันต้อง แยกแยะ
อืม
เครื่องปรุงได้ แน่ๆต้องมีระบบสุรส
มีน้ำปลาด้วย
มี
ต้องมีแน่
บ่ได้
แม่นแล้วเอาของมันมีเนาะ
กูลองคนสิว่าเด้บางทีก็บ่กินน้ำหมูเด้
อืม
ให้อ้ายทรายให้อ้ายทรายกินกับผมมื้อนี้
เมื่อนี้เอิ้นมาให้มีหน้าที่เว้า
เต็มที่ แม่น
ลองกินไม่ได้
เว้าอย่างเดียว ปลานี่ผม
แต่มันก็ว่ามีประโยชน์
กินบ่ได้ครับผม โอ้ย
คำโอ
บ่แม่นมันเนี่ยมันป้าพี่น้อง
มันหนึบนะครับไม่ใช่มันเปลวครับ
หัวนี่เดี๋ยวผมก็เก็บไว้แทะเอง
เก็บไปได้คำใหญ่ๆพี่
เอาไปแทะ
โอเมก้า
อย่าไปพูดกับเจ้าแท้เขาอีกอะ
คำใหญ่เลย
โอ้ยร่วง
อันนี้ท้องมันใช่ไหมครับ
แม่น
ท้องปลาครับ
ท้องปลา
ท้องปลา
อืม
ไม่ใช่ท้องมัน
ครับ
เนื้อมันกระโหลกอร่อยสตาร์ไปดูเล่นเหนือมั้งหัวนี่
อืม
เหมือนไอ้เค
เหมือนไอ้เค
เก่งสยามขโมยไปแล้วไอ้เคผม
มันไม่ได้ขโมย มันว่า
ไม่บอก
พี่บอยผมขอ อันซาแก่จะเด้อ
มันขึ้นรถไปแล้วถึงมารู้
เออมันว่า มันก็เอาไปเลย มันว่ามาขวาแล้วแต่ว่าผมไม่ไหวอยู่
ตายเขาตาเลยเนาะ เจ็บตาเลย
ขอเจ้าที่
เป็ด
จะบ่ให้ขอเจ้าบ้าน
เล่นเครื่องครับผม เอ๋ซ้ายเป็นเน้นเครื่องเนี่ยครับ
โอ้ย มึงครับพี่น้องนี่
หนัง
นุ่มๆเลยเนี่ย
โอ้นี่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 ไฟเลี้ยวเจอแล้วครับนี่ไฟเลี้ยว โอ้นี่
มีอย่างอีก
พอกินเข้าไปมันละลายใน
ไฟเลี้ยว
สามมือกับโบเบอร์ได้จ้าจ้าแทงเลย
มันละลายในปากเลย
แทงบิด
นะ
เออ
ไม่ใช่ลูกอม
เจ้าจะเสียบังสั้น
อืม
เออ
น่ะ
รอตึงมา บาด
กิน
เออโอ้โห
ทั้งแผ่นเลยพี่ทั้งแผ่นเลย
ไม่รู้รสชาติเลยนะ
ทั้งแผ่นเลย
เอาแก้มใหม่ไปไว้
อืม
ถ้าผมมากิน
หูฉลาม
เอามาให้พี่แดงกินด้วย
ยังแซ่บอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
ให้พี่แดงกินด้วย
เอาละครับอาจารย์นี่แก้มเนี่ยก็พุ่งแก้ม
แกมมันอ่ะ อืม น่ะ คำโอโอคำโอโอ
โอ้นี่พี่เนื้อแก้มมัน
ไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้าย
คำโอโอ คำโอโอ
นี่ไปเลี้ยวขวา
คำโอโอ
โอ
โอ้นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
้บักไง
เอาไว้เผื่อคนอื่นเขาด้วย
เออเนื้อแก้มมัน
คำโอโอคำโอ
เป็นไง
อร่อยมากสุดยอดเลยอ่ะ
ยัง
มึงจะอายจริง
อื
โอ้ย
ม
นี่เกลือผมใช่ไหมเนี่ย
โคตรแม่มึงไอ้
นี่ยังอีก
แซ่บ
โอ้ยโหดโพ่บ่ม่วบ่ม่วง
โอ้ย ว่าตีกันอยู่หาหัน
แต่ว่าแซ่บไปหลีครับพี่น้อง
อร่อยอร่อยมาก
เดี๋ยวกินไปเดียวกัน
มาเลยครับพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันครับผม
บองตัน
คนไม่กินก็อร่อยตามนะ
คำโอโอ
อืม
โอ้วันหลังก็บอกที่กินไม่ได้จะได้ทำมาบ่อย
เออ
เออ
แม่นอยู่
มันเสียอะไรกันไหนวะ
อันใดกินไม่อันใดกินไม่ได้ให้บอก
น้องบอกจะกินบ่อยๆทุกวัน
บ่ต้องห่วงอยู่สามีตบไงเลย
บ่
เออ
ยัง
นี่แหละปลาบึกนี่แหละ
บ่
ให้อาหารซุมื้อ
พี่เลี้ยงไว้ตัวหนึ่ง
เออตัวนึงโอ้ไงเลย
น่าจะเท่านี้แหละ
ไอ้ที่ตัวสำแขนตะกี้น่ะ
นี่แหละ
บ่แม่นซื้อลงตัวใหญ่มาเลย
แม่แต่ก่อนเอามา
บ่
แต่ก่อนตอนที่ตั้มมังดูอยู่อ่ะเห็นอยู่ตัว
บ่แม่นตะกี้มันมีเนี่ย
อ๋อ
หนึ่ง
เออตัวนั้นตัวนี้ใหญ่แล้ว
มีเดี๋ ยวกินเสร็จพี่ไปให้อาหารมันอยู่แป๊บนึงนะ
เออ
เกลือเศร้าเกลือเลี้ยงอยู่
ว้ายมันขึ้นนี่บ่แม่นคนโดดน้ำ
โอ้ยแข
เออ
เสียฟาดหาง
โอ้ใหญ่ยังว่าเย็นเล่นได้ยอกได้อะตัวนั้น
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาสาระนะเดี๋ยวยังไงก็ฝากไว้ทีมงานนะครับปุ้ย JB ตอนนี้ก็ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ฝากช่องเถียงฮ่างนะครับเถียงฮ่าง
ขอบคุณครับ
เรคคอร์ด Channel นะครับแล้วก็อาจารย์ซ่าแล้วก็ผู้ใหญ่ไม่มีซ่องมีแต่ซ่อง
ซ่อง
เฮ้ย
ซองจอมซองสังงำ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับปุ้ยนะครับ
ครับ
หนึ่งในทีมงาน
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ
เจบี
ขอบคุณครับ
ผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
มา
เป็นหมื่นหมื่น sub แสนแสน
ขอให้ช่องของพี่ปุ้ยมี
sub
เร็ว
คนติดตามเยอะๆ
95
มีคนดูเยอะๆ
สาธุ
ฝ
นะครับพี่
สาธุครับผม
ากเพลงด้วย
ฝากผลงานเพลงนะพี่น้องจูบล่ามืออื่นไทยเอ็มบีรอบสุดท้ายนางเอกมามืออื่น
ได้ฟังตอนบุญร้อยศพ
เฮ้ย
บุญร้อยบ้าน
ปุ้ยครับ บุญร้อยวันบุญร้อยวัน
คุณเลยสม
จุด ได้ฟังแน่นอนครับหลังบุญร้อยวันของปุ้ยJB
เออ
ครับ
ครับบ่แม่น
ร้องปุ๊บตายปั๊บ
นักร้องยังอยู่ครับพี่น้อง เพลงนี้ ชึงชึง
เฮ้ยเสียง
ซึ่งเออซึ่
โอ้ยเนาะ
ง มวนครับเนื้อหานี่ ผู้ใดอกหักฟินจิกหมอนแน่นอนครับพี่น้อง ฝากติดตามมานะครับ ปุ้ย JB สังกัดค่าย JB Record
นางเอกมาพรุ่งนี้
นางเอกมามืออื่นอู้เสียดายบอกลาบ่ได้เป็นพระเอก
วันอาทิตย์
มักแต่พระเอกจังว่าเป็นมันสิแต่งงานกับดอยยางรถ กอด
ก่อน
บอกให้กินแน่
กอดว่าไปให้งาม
บักอยู่ข้างๆก็ได้บ่
ไอ้คนอยู่ข้างมันมาเก็บเห็ด ไปจับมึงเข้าไปในฉากไอ้นี่เก็บเห็ดนั่นแหละ
เดี๋ยว
เก็บเห็ดปวกซื่อๆเว้ย
ผมได้เป็นผู้ซอยผู้กำกับเดี๋ยวผมจะสั่งมันเด็ดสั่ง มันสี่มันเด็ดพอถือใจผมจี เห็นบ่ นางเอกไม่พร้อมครับตามมึงถ่ายติดตามกันแล้วกันครับ
ว่าจะโดนผมจูบหรือไม่จูบนะครับติดตามมัน
ไอ้ยา จูบอีกแล้วพี่น้องจูบอีกแล้ว
<laughs>
อยู่สถานปัตตภี
เอ้าเขาไปซะเป็นยัง
จูบสนะสนะ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็จากลาไปก่อนว่าแต่ ปลานี่ไปซื้อไหนมาจะได้บอก FC เขาให้ไปซื้อแต่อร่อยดีว่ะ
ไปซื้อตรงไหน
จานต้า
จานซ่าปลาไม่ไหน
เห็นทำอยู่มันจะไปซื้อตรงไหนเนี่ย
ไปซื้อใส่ซื้อใส่กัน
ฮะไปซื้อไหน
ฮะ
จะได้บอกทาง
เมือง
คลิป
ที่เขา
ไหนหัวหน้า
นี้จากพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
ไม่ได้ซื้อ
เว้ย เว้ยเว้ยคือแลนหนีก่อนหมู่เอาเอา
อ้าว
เราหลักมา
เอา เอาเอา
รักที่ไหนอะ
โอ้ย
รักใครมา
เอา เอา
โอ้ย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 
รักใครมารักบอกข้างบ้านมาแน่เลยจ้างมาเถอะกินต่อ โอ้ปลาอร่อยปลาขโมยนี่อร่อยจริงว่ะ